ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนามาเผยแผ่ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับฟัง พระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่าธรรมดาของผู้หญิงห้าประการ ในหลักของพระพุทธศาสนาได้กล่าวถึงว่า ธรรมดาของผู้หญิงห้าประการนั้นคืออะไรบ้าง นั่นก็คือ ในประการแรก ต้องการบุรุษ ซึ่งก็เป็น ธรรมดาอยู่เองของ โลกมนุษย์ หรือว่าคนที่เกิดมาเป็นมนุษย์บนโลกนี้หรือว่าสัตว์ทั้งหลาย ก็ต้องการที่จะมีครอบครัวด้วยกันทั้งนั้น ฉะนั้นสิ่งที่ ต้องการของผู้หญิงทั้งหลายก็คือต้องการ มี สามีต้องการมีครอบครัวนั่นเอง นี่เป็น ธรรมดาของผู้หญิงทั้งหลาย ใน ประการที่สองธรรมดาของผู้หญิง ก็คือ ใฝ่ใจในเรื่องของ เครื่อง แต่งตัว ก็คือชอบที่จะแต่งตัวให้ตนเองนั้นมี ความสดหรือว่าความสวยความงามอยู่ตลอดเวลา ก็เป็นธรรมดาของผู้หญิงทั้งหลายจะเป็นอย่างนี้ ใน หลักธรรมที่ในทางพุทธศาสนาก็ได้กล่าวไว้ ถึงว่า ผู้ที่เป็นสามี ก็จะต้องให้เครื่องประดับต่อภรรยาของตน ในประการที่สามก็คือ ธรรมดาของผู้หญิงในประการที่สามก็คือ มั่นใจในการ ได้บุตร ก็คือเมื่อได้ แต่งงานมีครอบครัวแล้ว สิ่งที่ปรารถนาหรือว่าสิ่งที่ต้องการต่อไปก็คือ อยากจะมีบุตร ก็มีความต้องการอย่างนี้ด้วยกันทั้งนั้นก็คือเพื่อที่จะ มีครอบครัวที่สมบูรณ์นั่นเอง มีพ่อแม่ บุตรธิดา ในประการที่สี่ก็คือ ธรรมดาของผู้หญิงทั้งหลายก็ชอบที่จะไม่มี ผู้หญิงอื่นมาร่วมกับสามีของตน อันนั้นก็คือมีความปรารถนาที่ จะให้สามีมีตนเพียงคนเดียว ไม่อยากให้สามีไปมี กิ๊กหรือว่าไปมีเมียน้อยนั่นเอง ใน ธรรมดาของผู้หญิงในประการที่ห้าก็คือ มุ่งมั่นที่จะเป็นใหญ่ในบ้านเป็นที่สุดก็คือ การจัดการงานภายในครัวภายในบ้าน ก็คือ ผู้หญิงทั้งหลายก็มีความปรารถนาอย่างนี้ก็คือ อยากจะทำเป็นผู้นำภายในบ้าน ไม่ว่าจะ เรื่อง ในครัวหรือว่าในเรื่องของภายในบ้านก็ชอบที่จะจัดแจงจัดการ นี่เป็นความภาคภูมิใจของผู้หญิง ธรรมดาของผู้หญิงห้าประการอาตมาภาพก็นำมาเผยแผ่ให้ญาติโยม สาธุชนทั้งหลายได้เป็นเครื่องประเทืองปัญญา เจริญพร